สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาแม่รานนะครับ แม่ลานนะครับ แม่ลานนี่เป็นคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ฝันแม่นมากๆนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าฝันแม่นมากๆนะครับ สำหรับตัวเลขงวดนี้นะครับ จะเป็นตัวไหนนะครับ จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปฟังจากปากแม่ลานนะครับ เพราะว่าแม่ลานเป็นคนที่ไม่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่เล่นหวยพูดง่ายๆนะก็ไม่เล่นการพนันนะครับแม่ลานเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมย้ำนะครับ ผมย้ำกับทุกท่านนะครับ เสมอเลยนะครับ บอกว่าตัวเลขนะครับที่ผมเดินทางไปหามาทุกที่นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมย้ำนะครับมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ซึ่งตัวเลขนะไม่มีใครทราบหรอกนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ไม่มีใครทราบนะครับว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลนะออกตัวไหนนะครับ บางคนบอกว่าเข้ามาชมคลิปนะครับโอ้โหพูดลีลานะครับ พูดลีลากว่าจะได้แต่ละคำอะไร ผมก็ต้องบอกนะครับ ว่าตัวเลขมันไปยังไงมายังไงนะครับ หลายคนผมเข้าใจดีนะครับ บางคนก็ต้องการเข้ามาเพื่อต้องการตัวเลขเลยนะครับ ต้องการตัวเลขเพื่อจะไป เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ผมย้ำนะครับว่ามันก็ต้องมีการคุยกันก่อนนะครับสำหรับตัวเลขนะเราก็มีการให้แน่นอนนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 มีนานะครับ งวดวันที่ 16 มีนานะครับ ผมก็ได้เดินทางมาหาแม่ลานนะครับ มาที่บ้านแม่ลานนะครับ อยู่ด้านหลังผมเองนะครับ ท่านก็ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพบรรยากาศนะครับ ว่าแม่ลาน ได้เลขตัวไหนนะครับ ฝันอย่างไรนะครับ แต่ผม ทราบข่าวนะครับ ทราบข่าวมาแล้วแหละว่า แม่ลานฝันดีนะครับ งวดนี้ได้ตัวเดียวเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ อาจจะมีตัวอื่นมาเพิ่มนะครับ แต่ผมได้คุยกับแม่ลานแล้วนะครับ ได้คุยโทรถามเช็คกับท่านนะครับ ผมจึงได้เดินทางมานะครับ เดินทางมานะครับ แม่ลานบอกว่ารอบนี้ ตัวแดงๆ คิดว่าแม่ลานบอกว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับ งวดนี้ยังไงก็ไม่พลาดตัวแดงๆนะครับ ตัวแดงๆ มีการมาเขียนให้แม่ลานนะครับ ในความฝันตัวแดงๆเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับ ตัวเลขนะครับ หลายคนอาจจะชอบกับตัวเลขที่ผมหามาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศนะครับ ไปชมภาพบรรยากาศ กับ แม่ลานนะครับ แล้วก็ฟังตัวเลขจากปากของท่านเองเลยนะครับ ว่า
นี่มัน6 เมตรเนาะ
ตัวเลขนี้ได้เป็นตัวไหนนะครับ
3 6 18
โอ้มาเจอคุณยายนะครับ คุณยายอยู่ด้านหลัง
8 บาท จักบาทอยู่หั่น 18 3 6 18
เจอคุณยายมาซื้อของพอดี
เด้
คุณยายเป็นยังไงครับ สบายดีไหมครับ
มันไอแม่ลูก
โอ้ยคุณยายมาซื้อยานะครับ ไม่สบาย สวัสดีครับ คุณแม่นะครับ คุณแม่เรียกคุณแม่ดีกว่าเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ คุณแม่เป็นไงสบายดีบ่
ไปบ่สำบายปานใด
เนาะโอ้แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่นะครับ อายุเท่าไหร่เลยผมถามหน่อย
74
74อ๋อ ฝันดีบ่งวดนี้เลขไกลออกแล้ว
บ่ บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้เลย <laughs> ปกติหลุดน้ำเพิ่นเนี่ยบ่แต่ละงวดนี้
สารสิบละ3%แล้วรุ่นของเขา
<laughs>
แล้วยังไงผู้เฒ่า
อ๋อลุ้นนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับคุณแม่ก็บอกว่า <laughs> ลุ้นกันแต่ว่าคุณแม่ไปลุ้นอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับงวดนี้ได้ตัวใดงวดนี้พอสิบอกแน่ได้บ่จักหน่อย พอสิบอกได้บ่ คุณแม่มักตัวใดงวดนี้
บ่ฮู้โตเลยลูกเอ้ย
บอกเล่นๆก็ได้บอกเล่นๆก็ได้มันสิตรงกับใจผมบ่บอกเล่นๆก็ได้เอ้า
มันสิว่าจังได๋มันบ่ฝันเกี่ยวพ่อแม่
ว่าฝันเกี่ยว
บ่ฮู้เลย
คุณแม่ซื้อจังใดนี่เวลามากินก๋วยเตี๋ยวทีหลังผมจะได้เอิ้นถูก
คือแม่นุ่ง
อ๋อคุณแม่นงนะครับคุณแม่นง บ่ฝันแต่ก็บ่ค่อยสบายปานใดเนาะ
เออก็ย่างก็บ่ได้นี่
ก็ยังแข็งแรงอยู่ผมก็ ส่ำนี้ผมก็ยังส่ำนี้แหล้วเนาะอันนี้คุณแม่ตั้ง 70กว่าแล้วเนาะ
แม่นอยู่ 74แล้วเนาะ
เนาะขนาดผมอายุ30กว่าผมก็ยังปวดแข้งปวดแขนปวดขาอยู่ครับนี่ ก็ยังถือว่าแข็งแรงอยู่
ย่างบ่ได้
ครับ
มาป่วยมาอีปวดหัวจะ
อื
วิ่งได้ เขาว่าสิบ่รอดจนตัวบ้านเฮา
ม อ๋อเพิ่นว่าสิบ่รอดเลยว่าติ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกคุณแม่อยู่ดีมีแฮงเนาะให้อยู่ดีมีแฮงอยู่นำลูกนำหลานไปเนาะครับ
เอออยู่ดีมีแฮงล่ะลูก
ครับ บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกพ่อผมล่ะบ่เป็นหยังดอกครับ <laughs> ให้คุณแม่อยู่ดีมีแฮงไปนะครับ
ปลอดภัยเนาะ
เนาะแม่นๆให้คุณแม่ก็ให้คุณแม่อายุ
อยู่ก็ดี
แข็งแรงนะครับคุณแม่นงนะครับอายุ74นะครับอายุ74ว่าจะถามตัวเลข คุณแม่หน่อยคุณแม่บอกว่าซื้ออยู่แต่อาจจะซื้อตามเขาอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว
บอกแม่
<laughs> ผมก็บ่ได้หูกันเลยว่าออกตัวใดนะครับต้องไปพูด ถามกับแม่ค้าเด้อครับเด้อถามกับแม่ค้า เอ้าเดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่องกันนะครับสำหรับ แม่ลานนะครับ คนที่ฝันแม่นนะครับงวดนี้ตัวเดียวตัวไหนเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันนะครับหวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะครับกับคลิปนี้ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาตาม แม่ลาน
เออเออ
ผู้ฝันแม่น
อืม
ฝันหลอบก่อนก็โอ้ยมารอบนี้ มาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยว
68
ฮะ
68คู่เดียว
ตัวเดียวเลย
เออตัวเดียวเลย6886ซื้อไปเลย
เป็นหยังคือว่า6886พ่อสิบอกได้บ่ตัวเดียวนี่
ฮะ ก็ตัวเดียวได้มาตัวเดียวโคโล
ได้มาตัวเดียวโคโล
ออกมาแดงจึงคืง
ฝัน
เออ มันอยู่ใส่มือ
เขียนใส่มือ
อืม
ผู้ใดเขียนใส่มือ
บ่ฮู้ว่าไผแต่ว่าผู้เฒ่า
อ๋อ
86 8668
8668
เออคู่เดียวนี่ล่ะ
8668
อืม
วันนี้มาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวให้ร้านนะครับมาไกลนะครับวันนี้มาไกล
จ้า
เป็นไงครับเดี๋ยวนี้ขายดีป่ะ
ขายไข่แหน่อยู่จนบ่มีเวลากินฮอดข้าวคันแม่นเสาร์อาทิตย์นี่ไข่แหน่อยู่วันธรรมดาก็ไข่คือกัน
อ๋อ โอ้ เนาะ
อืมไข่แหน่
ขายดีจนบ่มีเวลากินฮอดข้าว
เออ ลูกน้องมันหลาย <laughs> ขาประจำหลาย
อ๋อมีขาประจำ บอกง่ายๆขาประจำเนาะอันนี้แม่ลาน
เออขาประจำ
นะครับ แม่ลานนี้เป็นคนจะว่าฝันแม่นคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะแม่ลานอายุ ผมลืมอีกแล้ว
โอ้ย อายุมัน58 59นี่ละ
มีคนบอกว่าแม่ลานทำไมยังสาวอยู่เลยไม่แก่เลยอายุ58 59นั่น
อืม
หน้ายังเด็กอยู่เลยมีคนบอกมาอยู่ในช่องเขาว่า
เหรอ
แมน นี่ก็ ผ่านมาเนาะเลยมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำเพลินกับแม่ลาน
มันมีอันฝันตั้งแต่ก่อนที่ได้68มันสิมี07
07
เออ07เริ่มฝัน ไล่ๆมาเริ่มแรกมันจะเป็น07 07 07กับ35นี่ล่ะมันมีเลขสามคู่แต่ว่ายังใกล้สิออก จังเหมือนเลขใกล้สิออกยังอีกมื้อเดียวมันมาได้68คุ้มนั่นน่ะฝันได้ตั้งแต่35กับ07
สามหางแต่ว่ามาฝันได้คักๆนี่คือ
86
86ตัวเดียวเลยเขียนใส่ฝ่ามือเลยผู้เฒ่ามาเขียนใส่ฝ่ามือเลย
เออ ได้ตัวเดียวเลย
เขียนใส่ฝ่ามือ86
ใส่นี่
เขียนใส่มือเลย
เห็นใส่มือเลย
ว้ายสงสัยผมสิไปลุ้นน้ำเด้อแม่งวดนี้
รุ่นไปโลด
เดี๋ยวถึงสิได้มา แฮงแต่อยู่ไกลนำ
นี่86 86นี่ถามมักน้ำแข็งมันว่าเลขออกเอกเลขพระน้อยที่ออกมาหัน86เลขใหญ่กับเลขพระน้อยนี่มันจะออกใกล้เคียงกันเด้อ
อ๋อเลขเพื่อนบ้าน
เออ
เลขเพื่อนบ้านก็เลขใหญ่ออกใกล้เคียงกัน
มันจะออกใกล้เคียงกัน
เอาแม่ลานบอก86นะครับฝันว่ามีคนแก่มาเขียนใส่มือเลยแดงโร่เลย เอาตัวเดียวเลยนะครับแต่ว่าฝันก่อนหน้านั้นก็คือ35กับ 70 35กับ07
35กับ07
35ก็งามเลยท่านแต่มักเอา3หางนี่ล่ะ
เออ นี่ละสามคู่นี่ละเอาโลด รับรองเอาตัวละ10 บาท20 บาทก็เอาไปนี่บ่ถือตัวหนึ่งก็ต้องถือตัวหนึ่ง
<laughs> เอา สาธุไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเป็นแนวทางนะครับในการลุ้นกันเสี่ยงนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วันนี้มาแวะมาเยี่ยมแม่ลานมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวแม่ลานนะครับมาไกลนะครับผมก็มาไกลเลยนะครับนี่มาจากนู่นเลยแหละข้ามจังหวัดมาเลยนะครับ
มาไกลมากๆเลย
คิดถึงไกลแค่ไหนก็ต้องมาครับต้องมาตามให้ได้ เห็น FC บอกว่า ให้ตามเลขของแม่ลานเขาว่า
อืม
แม่ลานฝันแม่น นี่ก๋วยเตี๋ยว ท่านผู้ชม30 บาทนี่ก็เยอะๆเลย
กินไม่หมด
กินจนสิบ่หมดเลยนะครับ
อืม ได้หลาย
อันนี้ลูกค้าก็มาแม่ลานเพิ่นว่าขายดีคักเนาะนี่เอาแตงโมขายอีกว่าทีนี้
ห้วยแตงโมลูกละ5 บาท
โอ้แตงโมหน่วยละ5 บาท
เออไม่นะ
เงิน5 บาทก็ซื้อได้กินอยู่เลยเนาะนี่
ชื่อได้กินนะ
นะครับแตงโมลูกละ5 บาทนะครับ
มี5 บาทก็ได้กินนะจ๊ะ
มี5 บาทก็ได้กิน
มาตะพูดไป
นี่ลูกค้า